บุญคือความสบายเนี่ย มันก็บันทึกได้ทางตาหูจมูกลิ้น ทางตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละ บันทึกที่ใจแหละ ก็คือการสวดมนต์ พุทธมนต์นั่นแหละ บันทึกไตรสรณคมบันทึกจักรพรรดิและการแผ่เมตตา แผ่ เวลาเราเห็นเราก็แผ่ เราแผ่เราบันทึกบุญเราพิจารณามันก็อยู่แถวๆเนี้ย นั้นเราจะเป็น ผู้ที่ ถ้าสูตรหลวงปู่จริงๆนะฝึกประมาณ 5-6 ปีเนี่ย คนมองจะมีความรู้สึกดี ดีเพราะว่า ความสว่างมันเข้าตลอด พอคลื่นที่ไม่ดีมันจะไปรับ ใหม่ๆมันก็จะต้องบังคับมันหน่อย คนที่สวดใหม่ๆต้องบังคับ โดยเฉพาะคลื่นไม่ดีเนี่ย การกระทบในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย มันต้องเปลี่ยน มันต้องเบน เราไม่สามารถจะ เบรกได้หรอก บางทีมันมาเองนะมันไม่เบรกเพราะมันชินมาในอดีต แต่เราเปลี่ยนได้ เราเปลี่ยนคลื่นตรงนั้น ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนบ่อยๆในการสวดมนต์ คืออยู่กับพุทธมนต์นะว่า บางคนจะสวดบทไหนก็ได้ท่านบอกมันเหมือนกันนะ บทสวดมนต์มันเหมือนกันหมดอะท่านบอก ถ้าเกี่ยวข้องกับไตรสรณาคม แต่ความหมายของบท มันต่างกันตรงนั้นตรงพลังงาน เหมือนเพลงอะนะ เพลงที่เราร้องเนี่ย ความหมายของเพลงนะคือความรู้สึกที่เราร้อง เราร้องเพลงเนี่ยถ้าเพลงเพลินเนี่ยมันร้องมันก็เพลินเลยล่ะ แต่ถ้าเรามาสวดมนต์ให้มันเพลินเนี่ย มันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะมันไม่ชินไง ต้องใช้เวลา ท่านบอก ไม่ได้ ต้องสวดจนกว่ามันจะเพลิน ทำยังไงก็ได้ให้มันเพลินนะ มันยากตรงเนี้ย มันยากตรงที่เรา ความอดทนมีน้อยนะ เพราะเรา มนุษย์เป็นสัตว์สังคม มนุษย์เราเนี่ยสังคมทั่วๆไปเนี่ยไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละ สัตว์สังคมเวลาเห็นแล้วก็จะคุยกัน ถ้าคุยแล้วมันไม่มีอะไรนะว่า มันเป็นเรื่องโลกเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องเที่ยวเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรพวกนี้แหละ มันก็หนีจากคลื่นพุทธมนต์ไป คือคลื่นมันเปลี่ยนไป ทีนี้ถ้าเรากลับมาเร็ว ความสว่างของจิตมันก็เร็วขึ้น เพราะสิ่งที่เรานำมานะมันอยู่ในโลกไม่ได้ไปไหน พระพุทธเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมมาถึงองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้านู้นก็ตามเถอะ เอาไปไม่ได้ในโลกนะในโลกนี้ไม่มีใครเอาอะไรไปได้ทั้งนั้น เอาไปได้แต่ความรู้สึกก็คือกรรม คือมโนกรรม คือนามธรรม ออกจากรูปธรรม นั่นนะคือรูปคือนามนั่นแหละว่าจริงๆแล้ว ทีนี้การเวียนว่ายตายเกิดมันก็เลยโดยกรรม เราทำกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันก็ทำในโลก อนาคตมันเกิดในโลกมันก็ต้อง มารับกรรมในโลกทั้งดีและไม่ดีเพราะนั้นโพธิสัตว์เขาจึงทิ้งกรรมที่ดี ใหม่ๆท่านก็เหมือนเรานั่นแหละ ดีมั่งไม่ดีมั่ง ดีมากเพิ่มไปเรื่อยๆแต่ละภพแต่ละชาติมันก็เกิดความเคยชินกระแสจิตของท่านก็เลยอยู่ในพุทธมนต์อยู่ใน ความดีอยู่ในบุญตามกระแสที่ท่านอธิษฐาน ถ้าท่านอธิษฐานเป็นโพธิสัตว์กระแสจิตท่านก็เป็น เนื้อเดียวกันกับ พระพุทธเจ้าในอดีตตั้งแต่องค์ปฐมมาถึงองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า ซึ่งจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปเจอกันในการข้างหน้า คือการช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด ไม่มีอะไรเพราะโลกนี้มันไม่ใช่ของใครเลย ไม่ใช่ของใคร พอเราถ้าฝึกไปนานๆเราจะไม่ได้ยินดียินร้ายอะไร ถึงเขาจะรวยถึงเขาจะยากดีมีจนใหญ่ขนาดไหน ท่านบอกมันไม่ต่างกันเลย เท่าเทียมกันนะ ความสุขความทุกข์ความคับแค้นใจดีใจเสียใจเหมือนกันเลย ตายแล้วเกิดเหมือนกันแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ เอาไปได้แต่กรรมคือความรู้สึก ในการเวียนว่ายตายเกิดมันถึง บางชาติก็มีทุกข์ บางชาติก็มีสุขนะที่เราเห็นเนี่ยนะ เกิดจากกรรมทั้งนั้นนะ ไม่มีใครหนีไปได้หรอกท่านบอก เพราะนั้นท่านให้ฝึกให้เข้าใจเรื่องพวกนี้ มันจะได้ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะนรกสวรรค์มีไหมกรรมจริงมีไหม ตายแล้วเกิด จริงหรือเปล่า พุทธศาสนานะมันพิสูจน์ได้อยู่แล้ว แน่นอนอยู่แล้วฮะ แต่เราไม่ยอมมาพิสูจน์กันแค่นี้ไง ถ้าทำจริงๆนะมันก็ได้จริงนะท่านว่า เพราะสถานที่ของเราเนี่ยเราเน้นเรื่องนี้เพราะเหตุอะไรอะ เราต้องการให้ท่าน บันทึกบุญ เวลาท่านสวดเข้าใจด้วยว่า ความสว่างของจิตมันมีมากน้อยแค่ไหน ไหนจะบุญที่เราทำในอดีตมันมาพร้อมกับที่เราสวด ความสว่างของจิตเนี่ยมันอยู่ที่บุญเราด้วยที่ปัจจุบันด้วย พลังงานปัจจุบันที่เราน้อมมาเนี่ย ความสว่างไหนจะพระที่เราห้อยเนี่ยเพราะจิตเราอยู่กับพระ สายใยกับจิตเป็นพระมันเป็นคลื่นแล้วก็บุญที่เราทำแล้วก็บทที่เราสวดซึ่งอยู่ในโลกมันสว่างมากนะฮะ ถ้าเราสัมผัสหรือ มีความรู้สึกจริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีใครขี้เกียจสวดหรอกฮะ แล้วมันจะไม่พูดอะไรในสิ่งที่ไม่ดีเลยเพราะ มันปิดคลื่น คือมันเปลี่ยนคลื่น มันเปลี่ยนพลังงาน มันไม่ติดต่อ เอ๊ะจิตมันก็สว่างมั่งไม่สว่างมั่ง พอเรานึกถึงพระเนี่ยจิตกับพระอยู่ด้วยกันก็มันก็สว่างแล้วสวดมนต์ไปสว่าง พอเราไม่นึกถึงพระเราไป นึกถึงตาที่เห็นทางโน้นอ่ะนี่ไปมันก็ไปแล้ว พอเรากลับมาสวดมาอีกละ มันก็เลยไม่ติดต่อเราก็เลย ไม่พร้อมที่จะสัมผัส คลื่นของ นามธรรมจากรูปธรรมที่มองเห็น เหมือนโลกแหละท่านว่าโลกเราเองมอง โลกทั่วไปเนี่ยเองเห็นปั๊บเองจะรู้สึกทันทีเลย จะเป็นสิ่งของจะเป็นมนุษย์จะเป็นอะไรก็ตาม ความรู้สึก เกิดทันที แต่ถ้าเองสวดมนต์หรือเองมองภาพของพระหรืออะไรเนี่ย ยากเลยท่านว่าเพราะมันมีน้อยมากความเคยชิน เพราะนั้นเราถึง สร้างสถาน ฝึก ให้เข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิด เพราะการเกิดการตายเนี่ยมันใช่ไม่ใช่จะ มันเป็นธรรมชาติมันไม่ใช่น่ากลัว ไม่น่ากลัวอะไรเลย เกิดแน่ตายแน่งะแล้วมันจะไปน่ากลัวอะไร เพราะคุณกลัวหรือไม่กลัวท่านว่าเองกลัวหรือไม่กลัวเองต้องตายแล้วต้องเกิด ทำไมไม่ฝึกให้มันเข้าใจ ไม่มีใครช่วยเราได้หรอกท่านบอก พระพุทธเจ้าก็ช่วยเราไม่ได้ มีฤทธิ์คนมีฤทธิ์ขนาดไหนอ่ะ ท่านก็ช่วยเราไม่ได้ มันอยู่ที่เรา แล้วเราก็แก้ไขใครไม่ได้ด้วยเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้ดอก แต่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเราได้ เราพร้อมที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ตลอดเวลา เพราะความตาย มันไม่ได้บอกว่าเราจะตายที่ไหนด้วย กรรมเรา นำกรรมที่เราทำมาในอดีต เพราะปัจจุบันน่ะ มันมาจากอดีต เรานำมันมาด้วย แล้วการกระทำปัจจุบันเนี่ย มันคืออนาคต เพราะนั้นบางคนปฏิบัติกรรมฐานมาตั้งแต่เด็กเลยฮะแต่ชีวิตทำไมมัน ไม่ได้เลยมีทุกข์มากเลย เพราะปัจจุบันเนี่ย มันมาจากอดีต อดีตที่เขามี ในอดีตนะเขาทำสิ่งที่ไม่ดีมาก ตอนต้นของชีวิต พอตอนปลายชีวิตระลึกได้เขามาทำกรรมฐาน พอเริ่มทำแล้ว มีน้อยฮะ กรรมไม่ดีมันมาก พอมาเกิดอีกทีอะ ภาพกรรมในอดีต ตามมาเลย พอเวลาเราเปลี่ยนร่างเนี่ย เราก่อกลับทันทีนะ กรรมที่เราทำปัจจุบันเนี่ยก่อกลับทันทีฮะ มันอยู่ที่อยู่อารมณ์ไหนที่ออกจากร่างแค่นี้ อารมณ์ ความรู้สึก พอธาตุมันบีบ พอเราควบคุมมันไม่ได้ มันต้องออกนะ ที่มันออกนะ <laughs> ถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยมันจะออกท่าไหนอะ เจ็บ ทุกข์ สุข ถ้าเราฝึกไปนานๆเข้านะ ถ้าจิตเราเบานะ มันก็สะสมทุกครั้งที่มันเบา จิตเบาคือจิตผมก็ท่านบอกแล้วไง จิตไม่รำคาญนะ ไม่รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียง ถึงรำคาญก็ไม่นานนะคือจิตเบาแล้วล่ะ มันชินไหมชิน คลื่นที่ไม่ดีเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายมันจะตัดทันที บางครั้งไม่ได้ยินเลยซ้ำไปเพราะมันเบาเพราะมันสบายเพราะนั้นพวกที่ฝึกกรรมฐานนานๆที่เขาอยู่ในป่าในเขาในห้องในอะไรนะเขาอยู่ได้ยังไงอะถ้าจิตมันไม่เบา ลองเราไปอยู่ดิ ถ้าเราขึ้นเราอยู่ทางโลกเนี่ยมันดิ้นแน่นอนเลยฮะ เดี๋ยวจะไปโน่นเดี๋ยวจะไปนี่โน่นนี่นั่นมันไม่เบา แต่คลื่นเขาเบาเนี่ยเฉยเลย ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ มันเบา มันเบา มันไม่รำคาญ มันเบามันก็สบาย พอฝึกไปสักระยะหนึ่ง ถ้ามันเบาแล้วมันก็ต้องนิ่งแล้วนอน แต่ระยะเวลาในการฝึกนะ มันใช้เท่าไหร่ไม่รู้ มันอยู่ที่ตัวเราเอง เพราะนั้นท่านถึงบอกว่าเองขี้เกียจไม่ได้นะฮะ ไม่ได้โดยเด็ดขาดท่านบอกเพราะเองตายแน่นอน และเองเกิดแน่นอนเลย อย่าลืมว่า สถานที่โอกาสเวลาภพชาตินะอย่างเนี้ยอยู่เนี้ย มันไม่ได้มีอย่างนี้นะ ไม่มีนะ ท่านไปอยู่ที่ไหนมันไม่เหมือนหรอกที่นี่หรอก ถ้าเมืองนะและสาขาเนี่ย ไม่เหมือน ฟรีฮะ มีที่กิน มีที่นอนมีอาหารก็ฝึกได้ตลอดชีวิตแล้ว เดี๋ยวก็ตายแล้วไม่กี่วัน <laughs> 100 ปี 40,000 วันนะ วันหนึ่ง24 ชั่วโมง เรามานับอายุเท่าตอนนี้อายุเราเท่าไหร่เราจะอยู่สักกี่วัน และอีกวันวันเนี่ยเราบันทึกอะไรอ่ะนั่นคือกรรมนะ กรรมนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในกรรมฐาน หลายๆปีเนี่ยคลื่นของจิตเนี่ย มันสว่างมากกว่ามืดมัวเนี่ยนะ เราก็มีประโยชน์กับตัวเอง มีประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่แถวนั้นอ่ะ ภพภูมิในยุคปัจจุบันเนี่ยนะท่านว่าภูมิทั้งหลายหรือวิญญาณทั้งหลายที่ไปจากคนเนี่ย เปอร์เซ็นต์มากขึ้นคือตายก่อนกำหนด กำหนดอายุไขนะตายก่อนกำหนดแน่นอนแล้ว เพราะเกิดจากโรค นะโรคที่มันกินอยู่ทุกวันนะ โรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจโรคอุบัติเหตุ โรคภัยธรรมชาติโรคมนุษย์ฆ่ากัน โรคตามเนี้ย เพิ่มขึ้นทุกวันฮะ อย่าลืมว่าพอออกจากร่าง ยังไม่หมดอายุไขเนี่ยนะฮะ อายุที่เหลือต้องคูณด้วย50เข้าไปนะฮะ เรานับอายุทิพย์ด้วยนะฮะเพราะนั้นเราจะสัมผัสในโลกวิญญาณพวกนี้ทั่วไป โดย ตาเนื้อเนื้อนี่แหละ แวบไปแวบมาเพราะนั้นเวลาสวดมนต์เนี่ยถามว่าเขาจะมาเอาบุญกับเราไหมมานะ เพราะเขาไม่มีรูป มันออกจากรูปละออกจากธาตุ ออกจากรูปมันเป็นนามธรรมเป็นวิญญาณเป็นผี มันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้เปลี่ยนความรู้สึก รู้สึกทุกข์เนี่ยจะเปลี่ยนให้มันสุขไม่ได้ ไม่เหมือนเราเรามีรูปมีนามเราสามารถจะเปลี่ยนได้ ตอนเป็นมนุษย์เนี่ย เพราะนั้นออกแล้วเปลี่ยนไม่ได้ ทุกข์ก็คือทุกข์สุขก็ถูกสุข เบาก็คือเบา ถ้าคุณเบาคุณก็ไปเป็นพรหมแล้ว ถ้าคุณมีความสุขก็คุณก็เป็นสวรรค์นะสวรรค์ พร้อมกับบุญที่ทำ ถ้าคุณมีทุกข์นะคุณก็ลงข้างล่างหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานนะทั้งหมด อยู่ไม่นานตามอายุไข มันก็เวียนว่ายตายเกิดข้างลงข้างล่างมันข้างบนมั่งมนุษย์มั่งไปอยู่เงี้ยแหละ ไม่ได้มีไม่กำหนดไม่ได้ละ มันก็เลยมีสุขมีทุกข์มีคับแค้นใจเสียใจดีใจอะไรประมาณนี้ไปเรื่อยๆละ เดี๋ยวเป็นหญิงมั่งเดี๋ยวเป็นชายมั่งเดี๋ยวใหญ่มั่งเดี๋ยวรวยมั่งเดี๋ยวจนมั่งไปแบบนี้ ไม่มีทิศทางในการเกิดเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเราฝึกเนี่ย เราไปตามใจแล้วนะ เราจะรู้เลยฮะปัจจุบัน กรรมเนี่ยเราสามารถจะรู้อนาคตได้ อนาคต เพราะอนาคตนะมันมาจากปัจจุบัน และมันมาจากอดีต อดีตปัจจุบันและอนาคตมันเวียนไป นี่คือประโยชน์มาก ในการ ฝึกกรรมฐานเนี่ย ฝึกเตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิด จริงๆแล้วนะ ที่ท่านสอนไว้เนี่ย ท่านถึงให้ตัดหมดเลยฮะโลกยุคปัจจุบันเนี่ย เพราะนั้นไป ท่านอธิบาย บ่อยๆ หลวงตาเลยลาออก ตัดทางโลกลาออก ไม่ทำ มาสวดมนต์ดีกว่าท่านบอกเองสวดมนต์ไปเถอะ ข้ารับประกันนะอายุแกเองยืนแน่นอน อายุยืนแก่ช้า โรคน้อย ถ้าเองอยากรวย เรื่องเล็กเลยท่านบอก เองสวดมนต์จนคิดออกนะถ้าเองไม่รวยเป็นไปไม่ได้ ถ้าเองคิดมันออก เองเบาเมื่อไหร่เองคิดออกเมื่อนั้นแหละ ถ้าจิตเองสับสนวุ่นวายเนี่ยเองคิดอะไรไม่ออกหรอก เองต้องหยุด หลวงตาเคยพิจารณาที่ท่านบอก คิดเท่าไหร่ไม่รู้นั่นแหละ ไม่มีทางรู้หรอก มัวแต่คิดโน่นคิดนี่ไม่รู้ได้ยังไง แต่ถ้าหยุดคิดแล้วจะรู้ท่านบอก ถ้าหยุดคิดเนี่ย มันต้องรู้แน่นอน หยุดคิดมันต้องรู้แน่นอนแต่ต้องอาศัยความคิด พอมันหยุดมันก็ย้อน สุดยอดนะฮะพูดถึงกรรมฐานที่เราทำเนี่ย เราต้องคิดเสมอว่าท่านบอกคนเราเกิดมา ไม่มีใครเป็นของใคร มันจะใหญ่เล็กขนาดไหนไม่เอาไปไม่ได้ เอาไปได้แต่ความหลัง เพราะนั้นตัดความหลังอย่าไปสนใจมัน มันจะยังไงก็ไปสนใจจะทำดีหรือไม่ดีในอดีตอย่าไปสนใจมันเอาปัจจุบันกรรมเป็นหลัก อยู่ในกระแสของบุญ เนี่ย เรามีโอกาสนะ เรามีรูปมีนามมีกายมีใจ พร้อมองค์ประกอบของกรรมที่จะต้องทำ ไม่มีใครช่วยได้ ถ้าเราเชื่อจริงๆนะ เราไม่อยู่หรอก ถ้าเราสัมผัสจริงๆนะไม่มีใครอยู่ ทำทุกคน จะเป็นฆราวาสหรือจะเป็นพระจะเป็นนักบวชนะ เขาจะห่างจากความรู้สึกที่ไม่ดีห่างจากคลื่นไม่ดี เขาก็อยู่ใน จิตจะอยู่ใน จักรพรรดิอยู่ในไตรสรณคม อยู่กับพรหมวิหารอยู่กับบุญอยู่กับการพิจารณาเนี่ย พิจารณาได้เนี่ย จากรูปรสกลิ่นเสียงทางตาหูจมูกลิ้นกาย <laughs> เสร็จแล้วก็ เป็นผู้มีประโยชน์กับตัวเองยังไม่พอในอนาคตการข้างหน้า เป็นผู้มีประโยชน์กับมนุษย์และวิญญาณ แน่นอนนะฮะ วิญญาณที่มีทุกข์ มนุษย์ที่มีทุกข์ พอเรามอง เราสามารถจะช่วยเขาได้โดย ไม่ได้หวังอะไร พอเราเห็นเราก็ อธิษฐานช่วยได้เลยนะฮะ วิญญาณก็เหมือนกันมนุษย์ก็เหมือนกัน ไม่จำเป็นเราต้องไปบอกเขาไม่จำเป็น ไม่ต้องไปบอกฮะ เราฝึกจนชิน ไม่ต้องการอะไร ต้องการ ความรู้สึกที่ดี บันทึกความรู้สึกที่ดีแล้วก็แผ่ความที่ดีให้กับมนุษย์สัตว์วิญญาณ นี่คือศาสตร์หลวงปู่ศาสตร์หลวงพ่อ เพราะท่านเป็นโพธิสัตว์ มันจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต เราช่วยเขาตอนนี้นะฮะไม่ต้องไปบอกเขาก็ได้อนาคต เขาช่วยเราอยู่แล้วฮะ มันเรื่องของกรรม ประมาณนั่นแหละ เพราะนั้นถ้าเรามีโอกาส ดีแล้วเราไม่ทำเนี่ยจะว่าโอ้ เราเองเจอข้าเองไม่ทำนะ ข้าช่วยเองไม่ได้นะในอนาคตรู้จะเจอกันหรือเปล่า ไม่แน่นะฮะ ถ้าเองลงข้างล่างเนี่ยไม่ได้เจอข้าแน่นอนเลย ไม่ได้เจอเลยตลอดไปเลยท่านบอก ถ้าเองลงข้างล่างไม่ได้เจอตลอดไปเลยฮะ ปิดบัญชีกันได้เลย